สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ในวันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 นะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องอาณาจักรสุโขทัยนะคะ หน่วยการเรียนรู้นี้จะแบ่งออกเป็น 3 เรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรกก็คือพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัย บุคคลสำคัญนะคะในสมัยสุโขทัย แล้วก็ ภูมิปัญญาไทยในสมัยสุโขทัยนะคะ ก่อนที่จะเข้าหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 นะคะก่อนที่จะเริ่มเรื่องนะคุณครูพอทราบมาแล้วว่านักเรียนนะคะ ก็ได้มีการเรียนเรื่องอาณาจักรสุโขทัยมาแล้วนะคะ และทีนี้นะคะคุณครูก็จะได้สอนนะคะ และทีนี้ก่อนที่นักเรียนจะเข้าสู่เรียนต้องทบทวนความรู้ก่อนครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่ะมีความรู้พื้นฐานมาแล้วเพราะว่าได้เรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เมื่อนักเรียนเห็นคำตอบนะให้นักเรียนทดไว้ในใจตอบในใจนะคะว่าจะถูกหรือเปล่าหรือไม่ก็แบบเก็บไว้ในใจแบบลองดูเฮ้ยข้อนี้ฉันถูกเฮ้ยข้อนี้ฉันผิดให้เราแบบคิดในใจดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนะคะเป็นการทบทวนความรู้ในตนเองไม่ต้องซีเรียสนะคะว่ามันจะได้น้อยได้มากนะคะให้ทดไว้ในใจเนาะ เขาบอกว่าเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะทีนี้นะคะให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะเขาถามว่าพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของอาณาจักรสุโขทัยคือมีพระนามว่าอะไรนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกทดไว้ในใจนะคะ พระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังจากร่วมมือกับพ่อขุนผาเมืองนะคะเมืองลาดขับไล่ขอมนะคะก็ ขับไล่ขอมออกไปแล้วก็จากนั้นนะคะพ่อขุนผาเมืองก็อภิเษกนะคะพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นครองราชย์เมืองสุโขทัย ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ข้อถัดมาข้อที่2สมัยสุโขทัยตอนปลายใช้สัญลักษณ์การปกครองแบบใดนะคะ ข้อที่1ธรรมราชา1 2 3 4กอไก่ขอไข่คอควายแล้วก็งองูนะคะทดไว้ในใจแล้วดูถูกไหม ตอบกอไก่ถูกต้องนะคะเพราะว่า ธรรมราชาเป็นการปกครองของพระมหากษัตริย์ที่ทรงนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนามาช่วยในการปกครองนะคะ ก็จะเริ่มจากสมัยสุโขทัยตอนปลายตั้งแต่สมัยพระมหา ธรรม ราชาที่1นะคะหรือพญาลิไทยนะคะต่อมาข้อที่3นะคะ เมืองสะหลวงสอง แควนะคะ ในสมัยสุโขทัยปัจจุบันอยู่ในจังหวัดใดนะคะ อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 สินค้าสำคัญที่มีลักษณะเฉพาะของสุโขทัยนะคะ คืออะไร ก็คือเครื่องสังคโลกนะคะ เพราะว่าเครื่องสังคโลกเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะนะคะ ของสุโขทัย เพราะว่ามีลวดลายสวยงามและมีคุณภาพดี จึงจัดเป็นสินค้าที่ส่งออกต่างประเทศ แล้วก็ต่างประเทศนี้ต้องการมาก เพราะว่าต่างประเทศก็จะชื่นชมในวัฒนธรรมไทยสิ่งของของไทยเหมือนกัน ข้อที่ 5 ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชสุโขทัยได้รับพระพุทธศาสนาผ่านทางเมืองใด ตึ๊ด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  เมืองนครศรีธรรมราชนะคะ เพราะว่าในสมัยอาณาจักรสุโขทัยเจริญรุ่งเรือง พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงนิมนต์พระสงฆ์จากเมืองนครศรีธรรมราชมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสุโขทัยนะคะเอา 5 ข้อก่อนนะคะ เรามาดูกันนะคะ เรามาดูเรื่องแรกนะคะ พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยมันเป็นเรื่องเล่ามีที่มายังไงให้ดูภาพแรกนะคะ เดี๋ยวนะให้ดูแผนที่นะคะ ภาพแรกนะคะ ซ้ายมือของเราแล้วก็ขวามือของเรานะคะ ให้ดูก่อนนะ ภาพแรกจะเป็นการแสดงอาณาจักรสุโขทัยสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ตั้งแต่พ.ศ. 1822 ถึง 1841 นะคะ เนี่ยเห็นไหมสีเหลืองจะเป็นอาณาจักรสุโขทัยนะคะ สีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นอาณาจักรสุโขทัยทั้งหมดเลยนะคะ และนักเรียนก็จะเห็นว่าอาณาจักรล้านนาก็จะมีจังหวัดที่อยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเชียงราย พะเยา เชียงใหม่นะคะ แต่ก่อนประเทศไทยก็เหมือนกับที่คุณครูเคยได้สอนมา ก็จะมีลาว ประเทศลาว มีเขมรด้วยนะคะ บางพื้นที่นะคะ คือทุกวันนี้ก็เริ่มจะแบ่งแยกไป ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจุบันที่สุดนะคะ ภาพซ้ายมือนะคะที่นักเรียนได้เห็นนะคะ เขาก็จะเป็นพื้นที่แสดงอาณาจักรล้านนานะคะ สีเหลืองๆอาณาจักรสุโขทัยนะคะ สีเหลืองๆจะเห็นได้ว่าเชียงใหม่แต่ก่อนก็เป็นอาณาจักรล้านนา พะเยา เชียงรายนะคะเนี่ย สมัยแต่ก่อนธาตุพนมเนี่ยก็อยู่แบบริมโขงนะคะ ถ้าเป็นในกรุงสุโขทัยเกือบแล้วไหมล่ะ เกือบ ธาตุพนมไปเป็นของประเทศอื่นนะคะเขาก็จะมีตามนี้นะคะ ภาพด้านซ้ายจะเป็นภาพแผนที่ประเทศไทยนะคะ เป็นแผนที่ประเทศไทยที่แสดงให้เห็นถึงจังหวัดต่างๆนะคะ ให้นักเรียนได้เห็นเนาะ หน้าถัดไปให้นักเรียนลองตอบคำถามในใจนะคะ ตอบคำถามในใจว่า แผนที่ทั้งสองมีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็แผนที่ทั้งสองให้ความรู้เรื่องอะไร เรามาดูกันเลยนะคะ แผนที่ภาพที่1นะคะ ข้อแรก แผนที่ภาพแรกเป็นแผนที่แสดงประวัติศาสตร์อาณาจักรสุโขทัย แผนที่ภาพที่2เป็นแผนที่แสดง ลักษณะทางรัฐกิจ ของประเทศไทยในปัจจุบันนะคะคำตอบข้อที่2แผนที่ทั้งสองให้ความรู้เรื่องต่างๆ เช่น อาณาเขตเมืองจังหวัดนะคะ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้บุคคลในภาพ นะคะ บุคคลในภาพคือใครและเกี่ยวข้องกับอาณาจักรใดนะคะ ทดไว้ในใจนะคะ ว่าเราดูซิว่าเราจะยังจำได้ไหมตอบในใจตนเองนะคะ ในภาพนะคะเป็นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรสุโขทัยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาอธิบายกันเพิ่มเติมตามจริงคุณครูไม่ต้องอธิบายก็ได้ เพราะว่านักเรียนมีความเข้าใจแล้วแต่คุณครูจะอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆนะคะ อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยจะมีศูนย์กลางอำนาจอยู่บริเวณตอนกลาง บริเวณภาคกลางตอนบนของดินแดนไทยก็จะประมาณพิษณุโลกกำแพงเพชรพวกนี้ขึ้นไปนะคะเขาก็จะมีแบบ ศูนย์กลางอยู่แถบนั้นน่ะอยู่แถบนั้นนะคะเป็นอาณาจักรที่เกิดขึ้นนะคะจากความรักอิสรภาพความเสียสละและความสามารถของบรรพบุรุษไทยนะคะมีพัฒนาการที่เป็นปึกแผ่นนะคะแล้วก็มีความมั่นคงมีความเจริญนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ราว2 ศตวรรษนะคะแล้วก็จึงถูกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยานะคะ การพัฒนาการนะคะการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนะคะ รูปที่เห็นคือศิลาจารึกวัดศรีชุมจังหวัดสุโขทัยนะคะอาณาจักรสุโขทัยก็เคยมีกษัตริย์ปกครองมาก่อนนะคะก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตก็จะมีเรื่องราวนะคะราชวงศ์นะคะ เรื่องราวทั้งก่อนนะคะ ของพ่อขุนบางกลางหาวพ่อขุนผาเมืองนะคะ ที่ขับไล่เขมรที่มายึดครองสุโขทัยสมัยก่อนก็จะมีการแบบ ออกรบนะคะ เพื่อที่จะให้ได้มานะคะ แล้วก็มีการมอบให้กันโดยง่ายๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเมืองสุโขทัยเดิมนะคะ มีพ่อขุนศรีนาวนะคะ พ่อขุนศรีนาวนำถุมนะคะ แห่งราชวงศ์ศรีนาวนำถุมเป็นกษัตริย์ แล้วก็ต่อมานะคะ พ่อขุนศรีนาวนำถุมนะคะ เป็นพระโอรสเป็นพระราชโอรสนะคะ ทรงพระนามว่าพ่อขุนผาเมืองครองราชย์อยู่ที่เมืองราชนะคะ แล้วก็เมื่อในปีพศ 1796 พ่อขุนศรีนาวนำถุมนะคะ ก็สวรรคตนะคะ ขอมสบาดโขลนนะคะ ก็ ลำพงซึ่งเป็นเขมรนะคะ ก็คือเข้ามาทำการยึดเมืองสุโขทัยไว้นะคะ พอแต่ก่อนคือเขาก็จะมีพวกเรื่องของกบฏพวกอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีพวกเรื่องกบฏแบบคือคอยทำร้ายพระมหากษัตริย์เพื่อที่จะทำการขึ้นครองราชย์ถ้าใครมีเดชมีอำนาจนะคะเขาก็จะแบบทำการกบฏแล้วก็ขึ้นครองราชย์แทนนะคะ ต่อมาต่อนะคะ พ่อขุนผาเมือง กับพระสหายก็คือพ่อขุนบางกลางหาวนะคะ ก็ร่วมกันขับไล่นะคะเขมรออกไปจากสุโขทัยนะคะ และต่อมาพ่อขุนผาเมืองก็ อภิเษกนะคะ แล้วก็พ่อขุนบางกลางหาวก็ขึ้นครองราชเมืองสุโขทัย และทรงพระนามว่าก็เปลี่ยนชื่อใหม่เนาะว่าเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิต พ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์พระร่วงแห่งอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ก็ถึงได้ชื่อว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ พระมหากษัตริย์นะคะแห่งราชวงศ์พระร่วงนะคะ แห่งอาณาจักรสุโขทัยมีทั้งหมด 9 พระองค์ดังนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีระยะเวลาในการขึ้นครองราชย์นะคะ ตามนี้เลย ก็จะมีพ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนบานเมือง พ่อขุนรามคำแหง มหาราช พระยาเลอไทย พระยา ง่วนนำถุมเนี่ย เขาก็จะมีต่อบางคนก็ไม่ปรากฏพศนะคะ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระมหาธรรมราชาที่สองนะคะพวกนี้ มีที่สามด้วยนะคะ แล้วก็มีที่สี่นะคะเขาก็จะมีคนปกครองมาเรื่อยๆนะคะ เมื่อพอแบบเขาก็อันนี้จะเป็นประวัตินะคะ ก็คือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งอาณาจักรสุโขทัยคือพ่อขุนรามคำแหงนี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรู้นะคะ แล้วก็จะเป็นอาณาจักรแล้วก็เป็นยุคที่ทำให้อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยรุ่งเรืองที่สุดนะคะ พระองค์ทรงขยายอาณาเขตอย่างกว้างขวาง หลังจากนั้นพระองค์สวรรคตแล้วอ่ะมันไม่มีใครเก่งไง อาจจะเก่งในการปกครองแต่ก็ไม่แบบสืบเสาะหาอะไรต่อ ก็เลยทำให้อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมลงนะคะพอเสื่อมลงแล้ว ก็มีพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปนะคะ ก็ มาปกครองต่อนะคะ เนี่ยสังเกตได้เลยว่าอาณาจักรสุโขทัยสมัยพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยจะใหญ่โตมาก นะคะ จะใหญ่โตมาก อันนี้จะเป็น ก็เป็นกิจกรรมให้ตอบคำถามนะคะ อันนี้จะเป็นการบูรณาการอาเซียนนะคะ รายนามกษัตริย์ของประเทศสมาชิกอาเซียน อันนี้จะให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่านักเรียนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่าจะมีวิชาอาเซียนนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีประเทศต่างๆ การปกครองสมัยสุโขทัย การปกครองสมัยสุโขทัยจะแบ่งเป็น2ระยะก็คือการปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้นแล้วก็ตอนปลายนะคะ ตอนต้นเนี่ยจะแบ่งเป็น พ่อปกครองลูก ผู้ปกครองมีความสำคัญใกล้ชิดกับราษฎรนะคะ ใครมีความเดือดร้อนก็มาร้องเรียนโดยสั่นกระดิ่งที่แขวนไว้ที่ ประตูวังได้ พระมหากษัตริย์จะได้ไต่สวนคดีความตามความยุติธรรมด้วยพระองค์เองนะคะ ถ้าเป็นตอนปลายนะคะ ถ้าเป็นตอนปลายก็เริ่มตั้งแต่สมัยพระมหาธรรมราชาที่1นะคะ หรือลีไทยนะคะ ทรงนำหลักธรรมคำสั่งสอนมาช่วยในการปกครองนะคะ เรียกการปกครองแบบนี้ว่า ปกครองแบบธรรมราชา พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้ปกครองในฐานะพระราชานะคะ ผู้ทรงธรรมทรงปกครองบ้านเมืองด้วยหลักทศพิธราชธรรมที่ใช้มาจนถึง ปัจจุบันนะคะ อันนี้มาเรียนรู้เรื่องหลักทศพิธราชธรรมนะคะ หลักทศพิธราชธรรมเนี่ย ก็จะเป็นหลักธรรมนะคะสำหรับพระมหากษัตริย์และผู้ปกครองบ้านเมืองนะคะ ประกอบใช้ก็จะมีทานศีลบริจาคนะคะ พวกนี้คือความเสียสละความซื่อตรงอ่อนโยนข่มกิเลสไม่โกรธไม่เบียดเบียนอดทน แล้วก็ ไม่ขลาดนะคะ ไม่ขลาดในที่นี้คือไม่กลัวนะคะ ขลาดคำนี้คือไม่กลัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้เรื่องทศพิธราชธรรมนะคะ ทีนี้นะคะจะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัด ทีนี้นะคะ แบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนดูนะคะ แบบฝึกหัดของตนเองนะคะ งานที่คุณครูจะให้ทำนะคะ ก็คือในหน้าที่ 155 นะคะ กิจกรรมที่ 44 ศึกษาพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ กิจกรรมที่ 44 ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ข้อใหญ่นะคะ จะมี 2 ข้อใหญ่นะ ให้นักเรียนไปทำเป็นงานในชั้นเรียนส่งภายในคาบนี้เท่านั้นก็คือ 12 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ เวลาก่อนจะทำงานคุณครูบอกเสมอว่าให้เขียนชื่อนามสกุลตนเองนะคะ บนหัวแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ กิจกรรมที่ 44 นะ หน้า 155 2 ข้อใหญ่ให้ทำแล้วก็ให้ส่งภายในคาบนี้นะคะ ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรนะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ